ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Monhunworld รายการที่จะพาแฟนๆ Monster Hunter ไปเปิดโลกให้กว้างขึ้นจากเดิมนะครับ สำหรับในครั้งที่แล้วเราได้ทำการจบกันอยู่ที่เมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่บริเวณเกือบใจกลางทวีปหรือว่าดอนโดมานั่นเองนะครับ และสำหรับในครั้งนี้เราก็จะมายังหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาสูงและหนาวเหน็บแต่ก็มีเสน่ห์อย่างหมู่บ้านฮอกเก้กันนะครับ ซึ่งหมู่บ้านฮอกเก้นี้ก็จะเป็นหมู่บ้านใน Monster Hunter Portable Second นั่นเองนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณภูเขาหิมะซึ่งจะมีลักษณะเป็นหมู่บ้านที่ถูกรายล้อมไปด้วยภูเขาหิมะเหล่านี้นะครับผมและยังอยู่ใกล้กับเทือกเขาฟูราฮิยาอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าภารกิจที่ถูกส่งมอบให้กับเหล่าฮันเตอร์นั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภารกิจที่จะต้องทำการเข้าไปยังเทือกเขาฟูราฮิยานั่นเอง และด้วยความที่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้ถูกรายล้อมไปด้วยภูเขาหิมะนะครับดังนั้นแล้วจึงทำให้อาคารบ้านเรือนต่างๆของหมู่บ้านนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดทั้งปี ซึ่งดูแล้วเป็นสภาพที่ค่อนข้างเลวร้ายต่อการอาศัยอยู่ของมนุษย์พอสมควรเลยทีเดียว สำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะครับก็จะทำการป้องกันอากาศหนาวโดยการสวมชุดที่เป็นสีขาวที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับชุดกันหนาวซึ่งถูกถักทอขึ้นจากขนของโปโปหรือว่าเกาชิก้านะครับผม และด้วยความที่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณขั้วโลกของทวีปเลยนะครับดังนั้นแล้วจึงค่อนข้างที่จะขาดแคลนกำลังคนและมักจะถูกมอนสเตอร์เข้าทำการโจมตีอยู่บ่อยครั้ง แต่บังเอิญว่าในเขตเมืองนั้นเนี่ยมีความต้องการผลิตภัณฑ์พิเศษซึ่งมีอยู่ในเฉพาะภูมิภาคนี้นะครับผมอย่างเช่นหญ้าภูเขาหิมะเป็นต้น ดังนั้นแล้วทางสมาคมฮันเตอร์จึงมีความต้องการที่จะสั่งซื้อมากเป็นพิเศษเลยนะครับผมดังนั้นแล้วหอประชุมในหมู่บ้านฮอกเก้นั้นเนี่ยจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนสาขาของทางสมาคม ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ฮันเตอร์ที่ประจำการอยู่ที่หมู่บ้านนี้เดิมนะครับผมแต่ก็ยังคงมีฮันเตอร์มากมายจากเขตโดยรอบเข้ามาแวะเวียนที่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่อย่างคับคั่ง และก็เพราะของขวัญจากธรรมชาติเหล่านี้นี่เองที่ทำการดึงดูดให้ผู้คนมากมายทำการหลั่งไหลเข้ามายังหมู่บ้านที่อยู่สุดขอบนี้ซึ่งทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับผลพลอยได้ทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ส่งผลให้หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับและนอกจากนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงมีบ่อน้ำร้อน ซึ่งแม้ว่าจะเล็กกว่าบ่อน้ำร้อนของทางหมู่บ้านยูคุโมะนะครับแต่ก็เป็นสถานที่แห่งเดียวที่มีบ่อน้ำร้อนในสถานที่อันหนาวเหน็บแบบนี้ดังนั้นแล้วจึงทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ และใน Monster Hunter Cross นั้นก็ได้มีการกล่าวเอาไว้ว่า สาเหตุที่หมู่บ้านฮอกเก้ไม่มีหิมะจับตัวหนาจนปิดทางสัญจรทั้งๆที่อยู่ในภูเขาหิมะนั้นนะครับ ว่ากันว่าก็เป็นเพราะน้ำพุร้อนแห่งนี้นั่นเองที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับผม โดยพื้นฐานแล้วหมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างสงบสุขนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงพักหลังได้มีการพบเห็นทีกาเล็กซ์อยู่ในบริเวณโดยรอบนะครับผมอีกทั้งยังดูเหมือนว่าบริเวณโดยรอบจะเคยเกิดภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากมอนสเตอร์ร่างยักษ์ตัวสีดำอีกด้วยแต่ดูเหมือนว่าความเสียหายดังกล่าวนั้นจะเงียบลงไปนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับตำนานของยักษ์สีขาวซึ่งถูกเล่าต่อๆกันมาในหมู่บ้านแห่งนี้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับก็ยังเคยมีเสียงเล่าอ้างว่าการที่หัวหน้าหมู่บ้านมาทำการตั้งถิ่นฐานยังพื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับยักษ์สีขาวตนนั้นก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังได้รับผลกระทบจากการคุกคามของ1ใน4ราชาสวรรค์ตัวที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วยนะครับซึ่ง1ใน4ราชาสวรรค์ตัวใหญ่ที่ว่านั้นก็คือกามูสหรือว่าแกมมอสนั่นเองครับ และด้วยความที่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้ทำการตั้งอยู่ในภูเขาหิมะนะครับดังนั้นมอนสเตอร์ที่มีความอันตรายอย่างดอสเกียนอสหรือว่าโดโดบันโกนั้นก็อาจจะทำการปรากฏตัวอยู่บริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านได้ ในมังกะของ Monster Hunter ภาคนักล่าแห่งแสงสว่างเองก็มีเหตุการณ์ที่เหล่าตัวเอกได้ทำการเจอกับโดโดบังโกในระหว่างการเดินทางเช่นกันนะครับ และด้วยเหตุนี้นี่เองหมู่บ้านแห่งนี้จึงไม่สามารถที่จะขาดฮันเตอร์ไปได้เลย สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ก็เคยเป็นหมู่บ้านเหมืองแร่ที่เจริญรุ่งเรืองมากนะครับผมเนื่องจากว่ามีสายแร่ที่อุดมสมบูรณ์อยู่และก็มีแร่มาคาไลท์คุณภาพสูงอยู่ด้วย แต่สำหรับในปัจจุบันนี้สายแร่ที่ว่านั้นก็ได้หายไปแล้วนะครับผมและส่วนใหญ่แล้วความสนใจของผู้มาเยือนก็จะทำการพุ่งเป้าไปยังภูเขาหิมะเสียมากกว่านะครับ ใน Monster Hunter Portable Second นี้ก็จะไม่มีเมืองใหญ่เหมือนกับภาคแรกแล้วก็ภาค Two DOS นะครับเพราะเนื่องจาก Monster Hunter ในยุคช่วงเครื่อง PSP นะครับผมจะใช้หอประชุมของหมู่บ้านนั้นๆในการเป็นฮับเพื่อทำการรับ quest ออนไลน์เลยนะครับดังนั้นแล้วจึงไม่มีเมืองใหญ่อย่างมินากันเดหรือว่าดอนโดมาในภาคนี้นะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นพื้นที่ของหมู่บ้านฮอกเก้นั้นก็เป็นพื้นที่ในเขตการปกครองของดอนโดมาเพียงแต่ว่าตัวฮันเตอร์ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปรับ quest ในเมืองนั่นเองซึ่งถ้าจะดูจากพื้นที่ที่ตั้งของหมู่บ้านฮอกเก้และระยะห่างของหมู่บ้านกับดอนโดมาแล้วก็จะเห็นว่าไกลพอสมควรเลยนะครับดังนั้นจึงถือว่าสมเหตุสมผลเป็นอย่างมากกับการที่ฮันเตอร์จะไม่ต้องเดินทางไปถึงดอนโดมานั่นเอง ถัดจากหมู่บ้านฮอกเก้ที่หนาวเหน็บนะครับผมคราวนี้เนี่ยเราก็จะมายังหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางทะเลกันบ้างกับหมู่บ้านโมกะนะครับ โดยหมู่บ้านโมกะนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านหลักในภาค Monster Hunter Tri และ Monster Hunter Tri G นั่นเองนะครับผมโดยจะเป็นหมู่บ้านที่ทำการตั้งอยู่บนเกาะโดดเดี่ยวซึ่งไม่ทราบตำแหน่งที่แน่นอนในตอนนั้นนะครับและจะมีท่าเรือที่นำไปยังพื้นที่ล่าของเกาะโดดเดี่ยวอีกด้วย สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีหัวหน้าหมู่บ้านเป็นเผ่ามนุษย์ซึ่งแต่เดิมก็เคยเป็น hunter มาก่อนนะครับและอย่างที่ได้รู้กันไปแล้วว่าทั้งหมู่บ้านโคคอสและหมู่บ้านฮอกเก้นั้นก็จะมีผู้นำเป็นชาวไวเวเรียนนะครับผมดังนั้นแล้วจึงถือว่าเป็นครั้งแรกในซีรีส์ของ Monster Hunter เลยที่เรามีเผ่ามนุษย์เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองนะครับผม หมู่บ้านโมกานั้นจะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเหมือนกันกับหมู่บ้านโคคอสหรือว่าหมู่บ้านฮอกเก้นะครับแต่ทว่าผลิตภัณฑ์พิเศษของหมู่บ้านนั้นกลับมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากซึ่งพวกเขาจะทำการแลกเปลี่ยนกับเรือค้าขายที่ทำการจอดในหมู่บ้านเป็นประจำเลยนะครับ สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กเมื่อเทียบกับหมู่บ้านก่อนๆนะครับแต่ทว่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียว และด้วยความที่ว่าตั้งอยู่บนทะเลนะครับผลิตภัณฑ์พิเศษหลายอย่างจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากท้องทะเลเช่นปลาดาวเป็นต้น นอกจากนี้นะครับปลาทูน่าที่ทำการจับได้ในบริเวณหมู่บ้านโมกานั้นก็ยังเป็นที่นิยมและมีคุณภาพเป็นอย่างมากอีกด้วยจนทูน่านั้นถูกเรียกว่าทูน่าโมกะและกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจของหมู่บ้านโมกะเลยทีเดียวซึ่งรสชาติของมันนั้นก็ดีเยี่ยมเลยนะครับแม้แต่เด็กที่ไม่ค่อยชอบกินปลายังคงชื่นชอบที่จะกินทูน่าโมกะเลยทีเดียว สำหรับที่ตั้งของฟาร์มในหมู่บ้านนี้เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกว่าหมู่บ้านฮอกเก้หรือว่าหมู่บ้านยูคุโมะนะครับอีกทั้งยังคงไม่มีสายแร่อีกด้วยดังนั้นแล้วจึงไม่สามารถที่จะทำการขุดแร่ได้นะครับผม นอกจากนี้ด้วยสภาพอากาศของหมู่บ้านนะครับทำให้ไม่สามารถทำการปลูกข้าวโพดหรือว่าฟักทองได้อีกด้วยแต่ถึงอย่างไรในภายหลังนะฮะก็สามารถที่จะทำการปลูกข้าวโพดได้ อีกทั้งโมกะฮันนี่หรือว่าน้ำผึ้งโมกะเนี่ยก็ยังคงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอีกด้วยเลยนะครับอีกทั้งยังประสบความสำเร็จในการผลิตเห็ดคิงทรัฟเฟิลซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบหรูหราชวนฝันที่ในช่วงหนึ่งมีเพียงแค่เหล่าราชวงศ์ได้รับประทานกันเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นจึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูงมากเมื่อเทียบกับขนาดของที่ดินเลยทีเดียว และอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าหัวหน้าของหมู่บ้านแห่งนี้นั้นเนี่ยเคยเป็นอดีต hunter ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีความชำนาญในการล่าที่สูงมากโดยเฉพาะทักษะการล่าใต้น้ำนะครับและเหมือนว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลในกิลด์ค่อนข้างมากเลยโดยที่จะสามารถเข้าคบกับคนใหญ่คนโตของทางกิลด์ได้และด้วยเหตุนี้นี่เองจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถขอ hunter มาทำการประจำในหมู่บ้านที่ห่างไกลเช่นนี้ได้จากทางกิลด์นั่นเองครับ สำหรับต้นแบบของหมู่บ้านโมกานั้นก็คือหมู่บ้านลามาเรล่าบนเกาะเลมปาต้าในประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังคงมีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างนั่นก็คือใน Monster Hunter Portable Third นั้นเนี่ยจะมี quest อยู่ quest หนึ่งนะครับที่จะให้ทำการล่า Evil Joe บนเกาะโดดเดี่ยว ซึ่งในเนื้อหาใน quest นั้นเนี่ยก็จะมีการระบุเอาไว้ว่านักล่าพิเศษอยู่นอกเมืองและไม่สามารถทำการติดต่อได้ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเหตุการณ์ที่ Evil Joe เคลื่อนตัวเข้าไปใกล้หมู่บ้านโมกะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเดียวกันกับเหตุการณ์ที่ hunter ประจำหมู่บ้านโมกะต้องทำการออกล่านาบาเรอุสก็เป็นไปได้นะครับ จากพื้นที่ที่มีอากาศหนาวจัดอย่างหมู่บ้านฮอกเก้มาสู่พื้นที่ที่มีอากาศอบอุ่นอย่างหมู่บ้านโมกะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เป็นอย่างมากสำหรับหมู่บ้านหลักๆในภาค Monster Hunter Portable Second และก็ Monster Hunter Tri เลยนะครับสำหรับทั้งสองภาคนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีธีมที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยทีเดียวและแน่นอนว่าเรื่องราวของหมู่บ้านต่างๆใน Monster Hunter นั้นเนี่ยยังคงไม่จบลงนะครับสำหรับในคลิปหน้านั้นเราก็จะเข้าไปสู่เมืองที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองสาบสูญประจำ Monster Hunter ซึ่งก็คือเมืองล็อกแหลกเมืองใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางทะเลทรายนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สำหรับในคลิปหน้าสวัสดีครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมายลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยและสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ